เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมา วันนี้เรามาหาอะไรเล่นดีเนี่ยนี่แต่ว่า วันนี้ผมก็มีโค้ดมาครับเดี๋ยวเราก็จะลองไปเติมโค้ดดูว่าเราจะได้ปืนอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้ตัวละครผมนี่คือมีแต่แบบปืนเดิมๆอ่ะดูดิ ที่เล่นหลักๆนี่คือก็มีแค่ เอ เค ครับแต่มันก็ยังเป็นแค่ม่วงเองเนี่ยนี่ เดี๋ยวมาดูครับว่าเดี๋ยวเราก็จะไปเติมโค้ดแล้วก็จะดูว่า มันจะได้ปืนอะไรมานี่เผื่อว่า จะได้ปืนที่แบบผมเล่นประจำอะไรงี้นี่แล้วก็มาตรงนี้เลยไป อันนี้เป็นโค้ดแรกครับแล้วก็มีสองโค้ดมาดูว่าจะได้ปืนอะไรมาเฮ้ย อันนี้ผมได้ปืน เอ็ม โฟร์ มาครับแล้วก็ได้มาสิบสี่วันนะ นี่แต่ว่า เอ็ม โฟร์ นี่คือผมไม่ค่อยได้เล่นเลยว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็เป็นโค้ดแรกวันนี้ก็มาสองโค้ดนะ นี่เดี๋ยวเราก็ไปเติมอีกโค้ดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูโค้ดที่สองครับว่าเราจะได้ปืนอะไรมา นี่อันนี้ก็เป็นโค้ดที่สองนะ แล้วก็ฟับ เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้เป็นระเบิดแสงเฮ้ยนี่ สวย แล้วก็มีบาเรตด้วยแบบนี้ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวเราก็มาเล่นบาเรตกันนะดูดิมันก็ได้มาสิบสี่วันว่ะ โอ้ยแล้วคือหลายอย่างเลยอันนี้ผมว่าน่าจะมาแบบครบเซตน่ะ เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันครับไปเดี๋ยวมาดูว่า ของที่เราได้มาเมื่อกี้นี่คือมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยนี่ แต่ปืนที่ได้มานี่คือผมแทบไม่ค่อยได้เล่นเลยว่ะดูดิ มีปืน เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยโอ้โห ไม่เคยเล่นเลยเลเวลยังหนึ่งอยู่เลยนะ นี่ มา อันนี้เราก็ใช้ได้เลย แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีระเบิดแสงด้วยเมื่อกี้เนี่ย โอเค เหมือนกับว่าจะได้หลายอย่างอยู่นะ นี่ แต่ปืน เอ็ม พี เจ็ด นี่คือผมไม่เคยเล่นเลยว่ะนี่ มาแล้วก็ไว้ก่อนแล้วกันครับมาเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองเล่นบาเรตดูนะ นี่และนี่คือบาเรตเราบาเรตผมนี่คือเลเวลห้าสิบละ แล้วก็ได้ skin นี้มา มาเดี๋ยวก็มาลองเล่นดูครับว่าจริงได้หรือเปล่าผมไม่ได้จับ snipe นี่คือนานมากแล้วเราก็น่าจะเล่นยากอะ่ะ เดี๋ยวนี้ก็เล่นแต่ เอ เค ครับ เอ เค ยาวๆเลยเนี่ย มา มาก่อนลงสนามครับแล้วก็มาซ้อมรอนี่ scope ยิงผมว่าไม่น่ายากอะลองดูมาแค่นี้พอ มาแล้วนี่รอบนี้เราก็เป็นสวนสนุกนะ มาลองดูว่าจะยิงได้หรือเปล่า วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมว่าเราก็เล่นดักดีกว่านะเราก็ได้สไน นี่สูตรเดิมครับแล้วก็ค่อยๆเล่นเอา นี่ โอ้โหแล้วดูตัวพวกนี้ดิ ไอ้พวกนี้คือตัวมันโคตรเท่ ระเบิดนี่คือเราก็โยนทิ้งเลย นี่เพราะว่า เราจะเล่นแบบเนียนๆแล้วก็มีคนแบบโยน เอ เค ด้วยว่ะ ก็ใช้สไนก่อนครับวันนี้ โอ้ยโอ้โหดูดิเหลือสองและถามจริงไปแล้วจ้า อีกเม็ดเดียวนี่คือผมร่วงอ่ะ นี่จะแล้ว นี่ไงได้มาแล้วคนหนึ่งมันต้องแบบนี้
เราทิ้งลงไปแล้ว
นี่อย่างน้อยเราก็เป็นประโยชน์ให้ทีมนะยิงได้คนหนึ่งเนี่ย แต่ก็เกือบตายเหลือสองเลย มา แต่ว่า เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้ที่คือมันยังอยู่ว่ะ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
แบบนี้เราก็ต้องไปล้างแค้นครับมันยิงเรา มา เดี๋ยวจะลองไปนะเดี๋ยวเราก็จะโดดยิงครับ โดดปุ๊บแล้วก็ยิงมันถ้ามันยังอยู่นะ ผมว่าอยู่หลังกล่องแน่นอนน่ะ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่ มันไม่น่ามาครับตอนนี้คือสามสาม ไป เฮ้ย
พวกเราได้ระเบิดมาแล้ว
มีคนปาสโมกมา นี่ผมว่าแล้วก็ไปดีกว่า เดี๋ยวก็จะไปจุด A ครับตอนนี้เพื่อนน่าจะวางแล้ว แล้วก็ค่อยๆขยับไปนะ นี่
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
ตอนนี้คือสองคนแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เฮ้ยแล้วก็คนเดียว
พวกเราได้ระเบิดมาแล้ว
นี่ เฮ้ยเสียงมาแล้ว
วางระเบิดเรียบร้อยแล้ว
นี่ไงโหยิงแบบไม่สโคปด้วยของจริง
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
เม็ดเดียวร่วงครับไป
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
แล้วก็ได้ระเบิดมาอีกแล้วแล้วก็โยนทิ้ง เพราะว่า เราเล่นสไนนี่คือเราจะอยู่หลังไงให้เพื่อนวางดีกว่า ไป
เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน
นี่ตรงนี้มีว่ะ ตัวเดิมด้วย
เปลี่ยนกระสุน
และรอบนี้ผมว่า เราไปโดดยิงมันกัน ว่ะ นี่ไงโอ้ยร่วงว่ะ มันต้องแบบนี้เอาดิ นี่ เล่นสไนนี่คือแล้วก็ค่อยๆขยับเลยนะ เพราะว่า ผมก็ยิงแบบยังไม่รู้เลยว่าต้องยิงยังไงสไนเนี่ย บางคนนี่คือเล่นไวไง
เปลี่ยนกระสุน
นี่แต่ว่าเรามือใหม่เฮ้ยโดนว่ะ
มีพวก
โอ้โหและคือหลังมา มันอยู่นี่ มาตอนนี้คือสามสอง ฝั่งเรานี่คือสองครับและคือเหลือหนึ่งแล้ว
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
นี่ไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ย เอาดิ สองหนึ่งยังพอมีหวัง
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
นี่ไงเฮ้ย คนเดียวแล้ว เอาดิ
ดีมาก
นี่ไงและถามจริงเมื่อกี้ที่คือ
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
ยังเอาว่ะ คนนี้คือเก็บสามเลยนะ
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
นี่โอ้โหและระเบิดนี่คือได้เราตลอดเลยว่ะ นี่ ว่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านมาด้วยดีครับแล้วก็ได้สองวินละ โอ้โหดูดิ ถ้าคนที่แบบว่ามันยิงคมๆนี่คือน่าจะโดนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเรามือใหม่ไง เปิดไปนี่คือว้าวเลย
เอาระเบิดฉันไปกิน เปลี่ยนกระสุน สุน
ฝั่งนี้ไม่มีนะ นี่ไงหูยโดนอีกแล้วมาต้องแบบนี้เอาดิ นี่ ตอนนี้คือเหลือสามพวกมันเนี่ย ไป ตอนนี้มีเสียงนะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร
กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่ไงแล้วก็ได้มาแล้วอีกหนึ่งนะ เหลือสองแล้วพวกนั้น
กำลังเปลี่ยนกระสุน
มามะ
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
โอ้โหแล้วคือผมกดไม่ติดนะ
ดีมาก ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
นี่จังหวะจะขึ้นสโคปนะมันก็ยิงเราก่อน ไปแต่ก็สวยครับแล้วก็ชนะมาตอนนี้คือ
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์กวาด
สามศูนย์ แล้ว ถือว่าผ่านไปด้วยดีไป ที่ผมมาแล้วก็ต้องไปฝึกเล่นสไนเนี่ย จะได้แบบคมๆบ้างนะตอนนี้เปิดไปนี่คือว่าวตลอดเลย นี่
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
เฮ้ย นี่ไงหูยดูดิ เรายิงแบบไม่สโคปอีกแล้วเอาดิ แต่ก็มีเสียงข้างข้างบนนี่
ทีมของเราได้ระเบิดมาแล้ว
แล้วก็ ปาระเบิดไปก่อนเลย เจอแล้ว นี่ไงมันต้องแบบนี้เอาดิ
เหลือแค่คนเดียวแล้ว
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ โอเค บาเรตนี่คือ
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
นี่สวยตัวสุดท้ายผมจะบอกว่าสไนนี่คือมันก็เล่นมันอยู่นะสนุกเอาเรื่องครับแต่ว่า เราก็ต้องใจเย็นว่ะมันก็ยิงแบบแค่นัดเดียวว่ะยิงพลาดนี่คือเรียบร้อย
ชนะรอบนี้เราจะชนะทั้งหมด
นี่ แต่ก็สวยครับตอนนี้คือ สี่ศูนย์ ดูว่าเกมสุดท้ายเราจะปิดงานได้ไหม นี่ มา
ลองอันนี้
มาลองมุมนี้บ้าง เจอแล้วโอ้โห ระเบิดไฟมา โดนแล้ว นี่ไงเราได้มาแล้วหนึ่งเอาดิ มาดิ โอ้โหดูดิสองตัวเลย ของจริงตอนนี้ฝั่งเราเหลือสามครับฝั่งนั้นสี่ มาดูว่าตอนนี้คือสามสามแล้ว นี่สามสองโอ้โหเสมอแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
สวยครับ นี่ ตอนนี้คือสองหนึ่งฝั่งนั้นคือหนึ่งนะ มาดูว่าทีมเรานี่คือจะปิดงานได้หรือเปล่าเหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว นี่ ฝั่งตรงข้ามนี่คือใช้สกาว่ะ ฝั่งเรานี่คือปืนอะไรเนี่ยไม่คุ้นเลย
วางระเบิดเรียบร้อยแล้ว
นี่ จังหวะนี่คืออยู่ที่ว่าใครจะเห็นก่อนนะ ใครเห็นตัวก่อนนี่คือโอกาสชนะครับ เพราะว่าเหลือแค่คนเดียวแล้วไง นี่ ดูดิ โล่งว่ะ มันอยู่ไหนเนี่ย บอกเลยว่า เป็นใครก็ลนครับจังหวะนี้ระเบิดเวลาเหลือน้อย นี่เจอแล้ว
อย่าเพิ่งหมดหวัง
เพื่อโดนว่ะ
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
โอเคครับ ตอนนี้ก็ฝั่งนั้นก็ตามมาหนึ่งนะ ฝั่งเราก็สี่
ชนะรอบนี้เราจะชนะทั้งหมด
มาดูว่า พวกเราจะปิดงานได้หรือเปล่าไป เดี๋ยวก็มาดักแถวนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวว่าจะมีตัวหลุดมา นี่ สโคปรอนะ นี่ไงโอ้ยดูดิไอตัวนั้นมันยิงรอเลยว่ะ มันก็เป็นงานเกิน โอ้โหโดนว่ะ มาอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ตอนนี้คือสี่สาม
ระเบิด
เอ้า โอ้โห แล้วดูทีมเราวิ่งไปหาระเบิด เมื่อกี้มันก็วิ่งหนีเลยนะ สามสามแล้ว
กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่ มาดูว่า ฝั่งไหนจะชนะ
กำลังเปลี่ยนกระสุน ระเบิดของศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับสามสอง นี่ เฮ้ย โอ้โห ร่วงว่ะ ตอนนี้คือหนึ่งสอง
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
และคือหนึ่งหนึ่งแล้ว
พบระเบิดแล้ว
มาดูครับว่าเกมสุดท้ายนี่คือ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
ตรงนี้จะปิดงานได้หรือเปล่า
เพิ่งหมดหวัง
เฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
ตอนนี้ฝั่งนั้นคือมาสองแล้ว เอาดิแต่ก็ต้องเอาบ้างครับ
ชนะรอบนี้ เราจะชนะทั้งหมด
นี่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาสามเลยถ้าเราแพ้ มาที่เดิมนะ นี่จังหวะนี่คือเราก็ค่อยๆฟังเสียงเลย นี่สี่สี่แล้ว นี่ไงได้มาแล้วหนึ่งนะ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
โอเค นี่ ตอนนี้ฝั่งนั้นเหลือสองเลยครับ แล้วก็น่าจะชนะแล้วรอบนี้เอ้ย โอ้โห หลังมาว่ะ
ระเบิดของศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
นี่แล้วก็เหลือคนเดียวแล้ว ก็ต้องปิดงานแล้วไหม แล้วก็สวย แล้วก็ชนะมา เอาเรื่องว่ะ แต่ก็เกือบเหมือนกันนะ ฝั่งนั้นคือมันเอาจริงว่ะ โอเค วันนี้ผมยิงไปกี่ตัวเนี่ย แล้วก็เล่นสไนด้วยครับ สไนนี่คือเล่นแบบไม่ค่อยเป็นเลย นี่ แต่ก็ยิงไปสิบเอ็ดตัวครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ไป วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ แล้วก็ มาลองจับสไนดูมาวันนี้เราก็มาสั้นๆครับ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละ